สวัสดีนะครับ พบกันอีกคลิปกับ BKK Smart Car Thailand ที่เอโทมันดีฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวคันนี้เป็น BMW F10 นะครับผมเป็นรหัสเขาเป็นตัวซีรีส์5นะครับมา ทำรีโมทเพิ่ม 2 ตัวอัปเกรดจากรีโมทเดิมๆนะครับผมที่เป็นตัว smart ธรรมดานะครับมาอัปเกรดใหม่เป็นตัวระบบใบไม้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันเสริมมาเป็นระบบ Keyless Go Walk Away รถจะปลดล็อกเองอัตโนมัติเมื่อเรากลับไปที่รถนะครับผมเดี๋ยวผมเดินกลับไปที่รถนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ เมื่อเราเดินมาระยะที่ประตูรถ เขาจะปลดล็อกอย่างนี้ให้นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเราเปิดประตูเข้าไป ระบบก็เหมือนเดิมนะครับกระจกก็จะกางให้ โอเค ตัวนี้มาพร้อมกับตัว ฟังก์ชันการ์ด NFC นะครับผม ก็จะได้การ์ดเพิ่มอีกประมาณ อีก 4 ชุดนะครับผม มีการ์ดเอาไว้พกเหมือนกับพวกรถ EV ทั่วๆไปนะครับผมเดี๋ยวผม จะกดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับผม กดปุ่มแล้วก็ลองเปิดกระจกฟังก์ชันเดิมๆของรถเขานะครับผม ผมลดกระจกลง แล้วก็ปิดระบบไป โอเค เดี๋ยวเราให้รถเขา ล็อกรถนะครับ ก็ปิดก่อน โอเค ผมปิดล็อกใหม่ เดี๋ยวเขาจะล็อกระบบให้ถ้าเราลืมล็อกรถนะครับ แล้วก็กระจกก็จะพับเก็บให้นะครับผม เดี๋ยวผมเดินห่างไปประมาณสัก 3-5 เมตรนะครับ ระบบนี้เรียกว่าระบบ Keyless Go Walk Away นะครับเห็นไหมรถจะล็อกให้นะครับผม แล้วก็กระจกก็จะพับเก็บให้ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการ์ด NFC ให้นะครับผมเหมือนกับพวกรถ EV รุ่นใหม่ๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องพกรีโมทหรือว่าเราเดินทางไปต่างจังหวัดรีโมทเราเกิดหาย เราก็ยังมีการ์ด NFC เพื่อที่จะเข้ารถได้ หรือบางคนก็ อาจจะให้แฟนเก็บเอาไว้ให้นะครับนะ เขาสามารถล็อกคลายล็อกจากตัวนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ได้ความสะดวกสบายนะครับผมฟังก์ชันเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือระบบสั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับ อันนี้รถล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทในระยะไกลประมาณ 20-30 เมตรเดี๋ยวอันนี้ผมสตาร์ทใกล้ๆให้ดูนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องรถ โดยการกดระบบค้าง ระบบไฟเขาจะติดเห็นไหมฮะ เครื่องยนต์สตาร์ท แล้วก็เปิดแอร์รอฉ่ำๆนะครับผม อันนี้เราก็ได้ฟังก์ชันเหมือนกับรถ EV ทั่วไปเลยนะครับ ได้ความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับผม เมื่อเรากลับเข้าไปที่รถ เขาก็จะ detect เจอระบบปลดล็อกอัตโนมัติให้เราใช้งานนะครับ รถคลายล็อกแล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปแล้วก็ขับรถได้เลย ตอนนี้แอร์ก็เปิดฉ่ำๆอยู่นะครับ เรามาดูในรถกันนะครับ ตอนนี้ระบบแอร์ทุกอย่างทำงานหมดนะครับผม ฟังก์ชันเด่นอีกอย่างของเขาก็คือ โอเค ระบบจะล็อกอัตโนมัติให้ ในการขับขี่แล้วก็ล็อกอิสระ อันนี้ผมกดล็อกนะครับ เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เห็นไหมสามารถใช้อิสระได้ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเรา มีบุตรหลานอยู่ในรถ หรือว่าบางท่านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ เราสามารถล็อกรถแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งให้เขาได้ โดยที่เราล็อกจากภายนอกได้ความสะดวกสบายกลับมาแล้วก็กดคลายล็อก แล้วก็เข้ามาขับขี่ต่อเนื่องได้เลยนะครับผม นี่คือฟังก์ชันเด่นของเขานะครับผม ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวระบบการ์ด NFC นะครับ อาจจะมีการ์ดให้แล้วก็ มีให้อีก 3-4 ชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้พกในโทรศัพท์ หรือว่าจะสแกนผ่านโทรศัพท์ล็อกรถคลายล็อกได้ทั้งหมดนะครับผม ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับ BMW นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์5นะครับผม โอเคชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ลืมบอกเปิดฝาท้ายนะครับ เปิดฝาท้ายก็สามารถเปิดผ่านทางตัวรีโมทได้เลยนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ